วิปปติปัติภหายาสาสัมปัิติยาตัุก้าวินาตายาริตังรูทัมังคลังวิปปติปัติภหายาสาภัสมปัิติยาตัพภยาวินาายาริตังรูัมังคลัง วิปติปต <Okay. S 1> ิภะญาตาภามปาติเตติยาสัภะโลกะวินาทายาปริตังรูทะมังทะลังอริโตวะนะเมตังสะเมตตาภาทานภ์อาวิจิตาจิตาปริตังภนานตุ ังเข้าเมญจาหูเบนเกเรศิชาลัตเตจันตลิกิวิมานิอิเบลทิจข้าเมญตลวนาอะเนเคหาวัตุมิเคธีอุมาจยันตุเทวานชลัทธาวิสตเมยากการันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังยุนิวิรารวจฉันาคาโธเมตุนันโตธรรมสวนรคารูไยมผาทันตาธรรมสวนรคารูไยมผาทันตาธรรมสวนรคารูไยมผาทันตา 何もたさかかわっと。